เมื่อตอนต้นปีที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเนี่ย ใน wish list ของที่อยากได้ของผมเนี่ยมีรองเท้าอยู่แค่คู่เดียวนะครับ ที่อยากได้แล้วก็ตั้งใจจะไปซื้อ แต่ว่าไม่ได้กลับมาครับ แต่วันนี้ฮะ ได้มาแล้วครับ Atmos asics Gel Kayano สิบสี่ Yakoutake เป็นรองเท้าที่เป็น collaboration นะครับ ระหว่าง Atmos กับ ASICS เนาะในโมเดลของ Kayano สิบสี่ จริงๆเอ่อ Atmos กับ ASICS เนี่ยเขาเอ่อ collab กันมาหลายรุ่นหลายสีแล้วล่ะครับ Kayano สิบสี่ ก็เคยทำเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบสีโดนใจผมมาก เป็นตัวที่แบบผมชอบผมอยากได้มากๆ แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปซื้อให้ได้เพราะตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นเอ่อ Atmos Exclusive เฉพาะญี่ปุ่นเนาะเออตอนนั้นก็ไม่มีข้อมูลอื่นมากกว่านั้น ก็คิดว่ามันอาจจะขายแค่ที่ Atmos ที่ญี่ปุ่นก็ได้นะครับ แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปอ่ะ ไปหา Atmos สองเจ้าสองร้านสองสาขานะครับ เขาบอกว่าไซส์ผมอ่ะหมดทุกสาขาไม่มีเหลือใหญ่สุด เก้า ยู เอส ใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่าฮะแล้วกลับมาเมื่อประมาณสักกลางเดือนที่ผ่านมามันก็เข้าที่ช็อป ASICS ที่ไทยนะครับ แต่ผมก็ไม่ทันหรอก อันนี้ก็ไปซื้อต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูที่กล่องกันก่อน ก็เป็นกล่อง ASICS สีน้ำตาลทั่วไปนะครับเอ่อป้ายด้านข้างตรงนี้อ่ะ อันนี้เป็นป้ายไทยมันก็จะมีเรียกว่าบอกผู้นำเข้าเนาะเออเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ พร้อมกับราคา เจ็ดพันสองร้อย บาท ราคาป้ายไทยราคาสูงมาก อืมเอาที่ผมเคยเห็นแล้วกันนะ ผมไม่รู้มีแพงกว่านี้ไหมแต่ที่ผมเคยเห็นนี่คือ Gel Kayano สิบสี่ ที่ราคาสูงที่สุดที่ผมเคยเห็นเนาะราคาสูงกว่าไอตัว collab ที่เพิ่งออกเมื่อเร็วๆนี้กับเรียกว่า Ayrton Senna นะครับ ที่เป็นคู่ที่ส้นสีส้มๆ แดงๆอ่ะเออคู่ collab นักแข่ง เอฟ วัน อ่ะอันนั้นอันนั้นป้ายราคาป้ายไทย หกพันเจ็ดร้อย อ่ะ อันนี้ เจ็ดพันสองร้อย แพงกว่าอีกนะครับ โอเค แล้วก็ดูเรื่องของตัวเอ่อถัดมาคือเป็นเรื่องของป้าย เรียกว่าเป็นเป็น tag เป็นเป็น size tag เนาะเออฮะเป็นชื่อรุ่นเป็นเหมือนรหัสเลข เอส เค ยู ของตัวสินค้าสีครีม แล้วก็ Whisper Green นะครับอือฮึไซส์ก็ สิบสอง ยู เอส Men เนาะไซส์ ASICS ของผมนะครับ สิบเอ็ด ยู เค เอ่อหรือ สี่สิบหกจุดห้า ไซส์เป็นไซส์ยุโรป ยี่สิบเก้าจุดห้า ซี เอ็ม นะครับ ไซส์ ASICS นี่มันจะไม่เหมือนของเอ่อแบรนด์อื่นนิดนึง แบรนด์อื่น สิบสอง ยู เอส เนี่ย ส่วนมากจะ สามสิบ ซี เอ็ม ใช่ไหม แต่ของ ASICS จะแค่ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ Made in เวียดนาม อืม ก็อีกฝั่งนึงไม่มีอะไร ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวมาดูรองเท้าข้างในกันเลยนะครับ มากับกระดาษห่อ นี่ ว้าเอาออกมาก่อน นี่ เดี๋ยวเอามาสองข้างก่อนดีกว่า อืม โอเค อ่ะ กล่องลงไปก่อน ในกล่องก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่กระดาษห่อมาสองแผ่นเนาะ ห่อรองเท้ามา โอเค นี่ครับ Kayano สิบสี่ Yakoutake ก็ ตัวเรียกว่าเหมือน story เนาะหรือ inspiration แล้วกันของการที่เขาออกแบบรองเท้าคู่นี้ขึ้นมาครับ ไอ้คำว่าโยคุทาเกะที่เขาเรียกชื่อรองชื่อเขาเรียกรองเท้ารุ่นนี้ไอ้คำว่าโยคุทาเกะเนี่ยแปลว่าเห็ดเรืองแสงเนาะมันเป็นเห็ดเรืองแสงที่เอ่อพบได้ในญี่ปุ่นนะครับ สีเขียวๆเขาเอาตัวนั้นแหละมาเป็นแบบเรียกว่า inspiration ในการออกแบบรองเท้าคู่นี้ เพราะทำไมฮะ เพราะเจ้านี่เป็นรองเท้าที่เรืองแสงได้ครับ glow in the dark ในหลายจุดเนาะเอออันนี้ก็ค่อนข้างพิเศษมาก ผมไม่เคยเห็น มันไม่ได้รองเท้าเรืองแสงที่เป็น glow in the dark แบบนี้มันไม่ได้ใหม่สำหรับสำหรับ sneaker เนาะเออแต่สำหรับ ASICS อ่ะผมเพิ่งเคยเห็นเจ้านี่แหละ ผมไม่รู้ก่อนหน้านี้มีไหมนะอาจจะมีก็ได้แต่แบบที่ผมเคยเห็นนะก็เพิ่งมีเจ้านี่แหละเนาะที่ที่มีลูกเล่น glow in the dark นะครับ ก็ glow in the dark ตรงไหนบ้างอ่ะพูดถึง glow in the dark แล้วไอ้ตรงที่เป็นเอ่อ stripe สีครีมตรงนี้นะครับ ถ้ามันได้มันได้รับเรียกว่าพลังงานแสงสักสักพักหนึ่งอะแล้วถ้าปิดไฟมืดอะมันจะเรืองแสงขึ้นมาเนาะแล้วก็ตรงเส้นสีขาวตรงบริเวณ toe box ตรงนี้นะครับ หรือ mudguard ตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเรืองแสงทั้งหมดนะครับ ตรงลิ้นที่เป็นสีขาวครีมไอ้ตรงเนี้ยเรืองแสงทั้งหมดเนาะด้านหลังด้วยตรงเจลตรงนี้เรืองแสงนะครับ แล้วก็พื้นพื้นเรืองแสงนะครับ พื้นตัว sole sole เป็นแบบ translucent นะเป็นแบบโปร่งแสงนิดๆอะนะครับพวกนี้อันนี้เรืองแสงเขียวทั้งหมดเลยเนาะเรืองแสงสีเขียว แล้วก็จุดที่แบบไม่คิดว่าจะเรืองแสงแล้วก็ค่อนข้างแบบชื่นชอบมากกับ detail ก็คือตัวเอ่อรุ่นโยเอ่อรุ่นที่ที่เขาที่เขาแบบว่าสกรีนชื่อรุ่นตรงเนี้ย Gel-Kayano สิบสี่ อันเนี้ยเรืองแสงนะครับ อืมนะโอ้นี่มีคราบกาวด้วย อืมนะครับ มีคราบกาวเลย อ่ะ โอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรืองแสงก็คือตัว midsole นะครับ midsole เนี่ย มันจะเรืองแสงไม่ได้เรืองทั้งอันนะ มันจะเป็นจุดจุดจุดเขียวเขียวๆเออ เหมือนแบบ เหมือนเห็ดเหมือนลาขึ้นอะประมาณอย่างนั้นอะนะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ย เออ inspire มาจากนี่แหละ ไอตัวไอตัวเห็ดเรืองแสงของญี่ปุ่นยาคุทาเกะนี่แหละนะครับ โดยสีครีมนี่ก็เข้าใจว่าเป็นสีตอนที่มันโดนแสงปกตินะ แล้วก็พอมันมืดก็เรืองเป็นแสงสีเขียวขึ้นมา ส่วนบริเวณตัว เอ่อ heel counter ตรงเนี้ยนะครับ ที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล metallic ตรงเนี้ยรวมถึงตัว sock liner ที่เป็นสีเทา metallic แบบเนี้ยเขาบอกว่ามันก็ inspire มาจากตัวพวกแบบดินหรือแบบหรือแบบสถานที่ที่ไอเห็ดโยเห็ดโยคุทาเกะมันขึ้นอะนะ ประมาณนั้นนะครับ upper ก็เป็นเอ่อผ้า mesh เนาะผสมกับหนังแล้วก็ผสมกับเอ่อ ที พี ยู material นะครับ หรือว่าก็คือพวกก็คือพลาสติกโพลียูรีเทนแบบหนึ่งแหละเนาะอืมประมาณนั้น ทีนี้มาดูรายละเอียดกันนิดนึง โอเค ตัวเรื่องของ upper ก่อน mesh ตัวนี้เป็นสีครีมนะครับ ตัวแล้วก็ประกอบไปด้วยเรื่องของตัวเรียกว่าเป็นเหมือนหนังอาจจะเป็นหนังสังเคราะห์หรือเป็นหนังที่เขาไปทำเป็นสีเงินมานะ ซึ่งสีเงินตัวนี้ผมชอบมาก มันเป็นสีเงินแบบ มันเป็นสีเงินแบบสีเหล็กจริง ๆอะ่ะ คุณเคยเห็นรถไม่ไม่รู้คุณจะเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกับผมไหมคุณเคยเห็นรถที่ถูกขัดสีออกไหมก่อนจะทำสีอ่ะเออเอารถไปอู่สีเนี่ยแล้วอู่สีเขาลอกสีเก่าออกอ่ะเออแล้วเขาขัดเอาทุกอย่างออกหมดเลยเป็นสีเหล็กเลยเพื่อที่จะเตรียมทำสีอ่ะคือสีนี้เลยครับ เนี่ยผมเคยเห็นสีนี้ที่ไหน ผมจำได้จากจากอู่สีรถที่แบบที่แบบสีเนี้ยเขาลอกลอกเหล็กเหล็กรถอะที่โดนลอกสีหมดจะเป็นสีนี้เลยนะครับ เป็นรอยรอยแบบเหมือนที่เขาปั่นสีออกหรืออะไรไม่รู้อะแบบนี้ด้วยเนาะเป็นสีเหล็กจริงๆ ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์อะถ้าปล่อยสีไว้นี่อย่างเงี้ยถ้าปล่อยไว้แล้วไม่ทำอะไรแป๊บเดียวสนิมขึ้นเลยนะอืมเนี่ยสีนี้เลยครับ สวยมาก clean มากเป็นสีเหล็กจริงๆเนาะแล้วก็ตัวไอ้ stripe ตรงเนี้ยไม่เหมือนกับไอ้ตัว Cream Black นะ เดี๋ยวผมเอา Cream Black ให้ดู Cream Black อะไอตัว stripe มันอะจะเป็นแบบมันๆ เป็นเหมือนพลาสติก มันๆ อย่างเงี้ยสกปรกเช็ดออกไม่ยากเนาะเออ แต่ไอตัวโยคุทาเกะเนี่ยมันเป็นวัสดุแบบ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันอะมันเหมือนคล้ายๆแบบสักหลาดหรือแบบที่แข็งๆ แล้วก็ละเอียดละเอียดมากๆอะเหมือนกระดาษทรายเหมือนอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ แล้วผมเชื่อว่าถ้ามันเลอะสกปรกเนี้ยดำๆนะ น่าจะแบบทำความสะอาดยากน่าดูต้องระมัดระวังเลยนะครับ เออ แต่ว่าตกกลางคืนเรืองแสงได้เนาะอืม ประมาณนี้ส่วนของ upper ข้างหลังก็ไม่มีอะไร มีคำว่าเจลแล้วก็เป็น upper เออเป็นตัวไอตัวหนังสีเงินตรงนี้นะครับบริเวณรูร้อยชั่วก็ก็ก็เป็นตัวหนังสีเงินเจาะรูแล้วก็มีทำเอ่อลายเสาะร่องแบบนี้เนาะ โอเค ด้านข้างก็เป็นดีไซน์ของ Kayano สิบสี่ ตัวเชือกที่ให้มาเป็นเชือกกลมสีครีมนะครับ อืม เป็นสีที่แบบ รวมๆคู่นี้เป็นสีที่ clean มากเนาะ จะมีอยู่สีครีม สีน้ำตาล metallic ตรงนี้เนาะ สีเงินเนาะ ประมาณนี้เองนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของตัว midsole และการ midsole ก็เป็นสีครีมทั้งอันเลยนะครับ ตัวเจลที่เป็นเทคโนโลยีของ ASICS อันนี้ก็เป็นสีแบบ สีแบบ คล้ายๆกับแบบ สีนมเปรี้ยวไหมสี coconut milk อ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบไนกี้บางทีก็อาจจะเรียกสีนี้ว่า coconut milk อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมส่วนพื้นก็เป็น translucent เป็นโปร่งแสงนิดๆสีออกเขียวๆเนาะนะครับ ตัวโฟมสีครีม โอเค แล้วก็มีชิ้นพลาสติกตรงนี้ที่แบบเหมือนคงความมั่นคงของรองเท้าเป็นสีใสนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะอันนี้อีกข้างหนึ่งตัวโฟมเนี่ยเป็นสีครีม สีเดียวทั้งหมดนะครับ ทีนี้ sock liner ด้านในอย่างที่บอกเป็นสีเทา metallic เนาะโอเค แล้วก็ในส่วนของ insole เดี๋ยวเราออกมาให้ดู insole อย่างที่เราเห็นที่กล่องเนาะกล่องของรุ่นนี้มันไม่ได้แปะสติกเกอร์ Authorize มาที่เป็นแบรนด์ที่เป็นที่แบบเป็นแบรนด์ของเป็นยี่ห้อของ insole นะ ก็เลยไม่แน่ใจว่า insole ของรุ่นนี้ผลิตโดย Authorize หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาดู อืม ก็ไม่ได้มีบอกอะไรนะ อืม แต่ว่าตัววัสดุตัว material นี่ก็แบบเป็นเหมือนในวัสดุผสมหลาย ๆ วัสดุเนี่ย ก็เหมือนของ Ortholite เลยนะครับ อืม แต่ว่าเราก็ถ้าไม่เขาไม่ได้บอกก็คงจะสรุปไม่ได้เหมือนกันว่าเป็น Ortholite หรือเปล่า ส่วนไอ้ความหนาก็ผมเชื่อว่าก็น่าจะเท่า ๆกับไอ้ตัวเอ่อ Kayano สิบสี่ ทั่วไปก็คือก็คือสักประมาณสัก ศูนย์จุดห้ามิลลิเมตรประมาณนั้นแหละเนาะส่วนพื้นก็ screen line นี่แหละ ไอ้เจ้านี่แหละ ถ้าคุณเอาคำว่า Yakoutake นะไป search ใน Google นะ คุณก็จะเจออย่างเงี้ย เห็ดเรืองแสงสีเขียวๆแบบเนี้ยนะครับ นี่ก็คือเขาแบบปริ้นมาเลยอ่ะ อืม ลงบน insole พร้อมกับคำว่า ASICS Gel Kayano สิบสี่ นะ โอเค ประมาณนี้ส่วนด้านในที่แบบไม่มี insole ก็มีปั๊มแบบนี้แล้วก็เอ้ยตัวพื้นโฟมข้างในที่ที่ไม่ใช่เป็น insole อ่ะ ก็เป็นแบบวัสดุแบบเดียวกับ insole เลยนะ เนี่ย เป็นเหมือนฟองน้ำที่ที่มีmaterial หลาย ๆ อย่างข้างในเนาะประมาณนี้ครับ ส่วนป้ายไซส์ก็อ่า เห็นไหมนะ โอเค ป้ายไซส์ก็เหมือนเอ่อ size tag ข้างข้างกล่องนั่นแหละนะครับ สิบสอง ยู เอส made in Vietnam อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนเรื่องของตัว sizing ก็เหมือน Kayano สิบสี่ ทั่วไปครับ ผมใส่ตรงไซส์ ซี เอ็ม ของผมนะ ถ้าเทียบกับเอ่อ New Balance นะครับ ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดห้า ซี เอ็ม ก็สำหรับ ใครที่อาจจะ เรียกว่าถามว่าไซส์เป็นยังไงผมแนะนำให้ไปลองนะ ก็หาลองไม่ยากแล้ว ตอนนี้ใน ASICS อาจจะมีสีอื่นนะ ในช็อป ASICS หรือแบบ ใน Atmos ผมก็เชื่อว่ามี แล้วก็รวมถึงอาจจะ Carnival ก็น่าจะมีนะครับ ถ้าแนะนำ แนะนำจริงๆเลยให้ไปลองด้วยตัวเองเพราะคนเราเอ่อเท้าไม่เหมือนกัน ตรงไซส์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอืม แต่ถ้าถามผมผมใส่ผมใส่ความยาวเท่า New Balance ความยาว ซี เอ็ม นะครับ อืม ประมาณนี้เท่า New Balance ตัวไหนอ่ะ New Balance เก้าเก้าสาม New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี หก อ่ะนะครับ อันสองคู่นั้นผมใส่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ซี เอ็ม อันนี้ก็ ยี่สิบเก้าจุดห้า ซี เอ็ม ก็ฟิต แบบเดียวกันนะครับ อืม ประมาณนี้ตัวเนี้ยอ๋ออีกข้างหนึ่งก็เออถ้าอีกข้างหนึ่งข้างซ้ายเมื่อกี้ข้างซ้ายนี่จะมีเอ่อ แท็กของ ASICS มาด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เนาะสำหรับเจ้าคู่นี้ชอบมากชอบตั้งแต่เห็นนะครับ คือผมแบบอยากได้ A อย่างที่ผมบอกนะ ASICS เนี่ยต้องบอกว่า asics Gel-Kayano สิบสี่อ่ะเป็นรองเท้าที่ คือเวลาผมซื้อรองเท้าผมบอกอย่างนี้ ผมซื้อผมดูที่หน้าตาก่อน ผมดูที่หน้าตาก่อน หน้าตาผมต้องชอบก่อน หน้าตาดีไซน์มันนะ ส่วน asics Gel-Kayano สิบสี่ คือรองเท้าที่ผม ในรองเท้าที่ผมชอบดีไซน์ทั้งหมดอะ Kayano สิบสี่ ใส่สบายที่สุด อืม ผมกล้าพูดอย่างนั้นเลยนะครับ โอเค ผมอาจจะไม่ได้ใส่เยอะนะ ผมบอกก่อน หรืออย่างแบบอะไรที่เขาฮิตกันตอนนี้อย่างที่แบบ ตอนนี้แบบมันมีคำพูดว่าคนไทยใส่ On เนาะซึ่งซึ่งซึ่งผมไม่ได้ใส่โอเค มันก็คงใส่สบายแหละ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น แต่ว่า ในส่วนตัวของผมที่ผมเคยใส่มาหรือรองเท้าที่ผมชอบหน้าตาแล้วผมเลือกที่จะหยิบมาใส่อะ Kayano สิบสี่ สบายที่สุดนะ ผมใช้มาแล้ว ผมไปเดิน ที่ญี่ปุ่นอ่ะ ผมก็เอา Cream Black ไปนะครับ ผมก็เอา Cream Black ไป วันผมเดินหลายหลายพันเก้าหลายหลายหมื่นเก้าวันที่เดินเยอะที่สุดสองหมื่นห้าพันเก้า คือมันปวดเท้าจากการเดินเยอะแหละ แต่มันไม่ได้ปวดจากรองเท้าเลย ไอ้ข้างขวาผมที่มีปัญหาเรื่องเรื่อง เรื่องนิ้วเท้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันแบบเออมันบานมากแล้วมันแบบมัน มันบีบอะนะ แล้วเดินนานๆแล้วมันอาจจะ เจ็บได้อะไม่มีปัญหาเลย นะครับ อืม เนาะ แล้วแต่ว่า พอใช้ไปนานๆเนี่ยอย่าง Cream Black กับผมใส่มาประมาณสัก ประมาณสักปีหนึ่งละ มันก็จะ ตอนแรกใส่แล้วก็ลืมความรู้สึกไปเนาะเพราะว่าเราเราใส่อยู่เกือบเราใส่บ่อยใส่ทุกอาทิตย์อะนะครับ พอมาลองเจ้าคู่เนี้ย มันทำให้เรากลับไปนึกถึงความรู้สึกตอนที่ Kayano สิบสี่ เอ่อใส่ครั้งแรกตอนที่รองเท้ามันยังใหม่อยู่อะเออความนุ่มความเด้งอะนะครับ ซึ่งพอใส่ไปนานๆอะโอเคโฟมเฟิร์มเจลเจลมันมันมันยุบตัวแหละนะครับไอความนุ่มความเด้งมันก็หายไปบ้างแล้วใช้งานเยอะๆนะ แต่ว่าพอ ใส่คู่ใหม่ก็ อืม กลับมา ความรู้สึกนี้เองสินะที่ที่ที่มันเรียกว่าสบาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออส่วนเรื่องของสีเมื่อกี้พูดจริงๆพูดไปหลายรอบไปแล้วก็คือชอบมาก สีนี้ถูกใจและคิดว่า มันแต่งตัวง่ายมันใส่ได้กับเข้าได้กับทุกชุดอย่างแน่นอนนะครับ เชื่ออย่างนั้นเนาะสีครีมครีมแบบนี้แล้วก็เอ่อคู่นี้ก็อย่างที่บอกพอใส่สบายปุ๊บผมอยากได้ Kayano สิบสี่ผมก็มองหามาหลายสีแล้วแหละนะครับก็ยังโดนใจไม่สุดสักที เนาะ ก็มาเจอคู่นี้แหละที่ชอบมาก clean มากแล้วคือสีมันไปด้วยกัน ทั้งคู่อะนะครับในขณะที่ Cream Black ถ้าถ้าคุณสังเกตอะครีม Cream Black โอเค Cream Black สวยนะครับแต่ว่าเห็นปะ มันจะมีตัวแบบ โอเค upper upper สีครีมมีมีสีครีมเนาะแล้วก็ไอ้ midsole นี่แหละที่มันมีทั้งครีมมีทั้งขาวอะเออซึ่งมันก็อาจจะตัดกันนิดนึงแต่ว่าไอ้ Yakoutake เนี่ยคือมัน สีมันแบบ ไปด้วยกันทั้งคู่อ่ะ อืม สำหรับใครที่ชอบนะครับก็เอ่อมันลงที่ช็อป ASICS แล้วนะครับที่รู้แน่ๆก็คือ Central World กับเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะน่าจะมีนะครับอืมแต่ว่าไซส์ มีเหลือไซส์ไหนอะไรยังไงบ้างอาจจะต้องโทรไปถามเขานะครับเขาเช็คให้ได้แล้วเขาก็เช็คให้เรียกว่าได้แบบว่า ถึงสาขาอื่นด้วยนะเออคุณโทรไปหนึ่งในสองสาขาเนี้ยเดี๋ยวเขาเช็คให้แล้วคุณก็ลองดูถ้าอยากได้นะครับสำหรับสีนี้เนาะแล้วก็เห็น เอ่อ Atmos Thailand โปรโมทว่า จะขายนะเออแต่แต่ยังไม่ขายเลยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามมกราคมก็ยังไม่เห็นว่าขายนะ อืมก็อาจจะลองติดตามดูอีกช่องทางหนึ่งสำหรับถ้าเกิดว่าอยากได้สีนี้นะครับ ก็ วันนี้ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เป็นรองเท้าคู่แรกของปี สองพันยี่สิบห้า ที่เข้าบ้านมาปีนี้นะครับก็ถ้าชอบใจช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe ช่องนี้ไว้นิดนึงนะครับ เอ่อ Subscribe ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแค่กดลงไปเฉยๆท่านเองนะครับถือว่า support กันแบบนั้นกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอะไรพูดคุยแชร์กันได้ที่ Comment ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรเอามาให้ดูอีก เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ